ตอบชัดเจนโตโน่พร้อมแต่งสู่ขอนางเอกช่อง สาม ค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินได้ควงหวานใจคนพิเศษนิชาณัฐนิชาไปงานแต่งมือกีตาร์ในวงเดอะดัสจนถูกแซวว่าแอบไปดูงานไว้ก่อนหรือเปล่า ซึ่งหนุ่มโตโน่รีบเคลียร์ว่าไม่ได้ไปดูงานค่ะ แต่เพื่อนคนนี้อยู่ในวงการมา สิบ ปี แล้วที่ควงไปด้วยกันเพราะว่าเจ้าสาวเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนิชา มันไม่แปลกที่จะต้องไปร่วมงานดีใจที่เป็นที่เพื่อนนั้นเป็นฝั่งเป็นฝา ซึ่งตัวเรายังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ นิชาเองก็ยังอายุน้อยและยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำ ที่ก่อนหน้านี้นิชาเล่าในรายการ YouTube เกี่ยวกับโมเมนต์โตโน่ขอเลื่อนสถานะ ทำเอาหลายคนตีความว่ามันเป็นการขอเป็นแฟนนั้น โตโน่เล่าด้วยความเขินอายว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้เป็นปีแล้ว ตอนนั้นรู้สึกมีความคิดถึงนิชาและได้ไปปรึกษากับคุณแม่ว่าควรบอกความรู้สึกนี้ดีไหม คุณแม่ก็บอกว่าจะไปบอกเองหรือจะให้แม่บอกให้ จึงตัดสินใจว่าขอพูดเอง โดยวันนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าขอเป็นแฟน แต่บอกให้เขารู้ว่าเขานั้นเป็นคนพิเศษ ส่วนขั้นตอนต่อไปคงอีกนาน รอลุ้นกันไปค่ะ